Happy birthday to you.
มาอีหลาเป้าซอยพ่อป่ะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ คุณ
ค่ะน้องอาอายสุกนาพรเสียงหกค่ะ
น้องอายสกุณาพรเสียงวิหคครับโอ้ยบอกหน่อยๆพี่น้องกับปบมือเนาะสอนหลายฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องเนี่ยเด้อพี่น้องอาจสิเคยเห็นในเพจของหัวหน้านกพงศกรนะครับได้ติดตาม story ของเด็กหน่อยคนนี้นะครับกราบขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่เมตตานะครับแล้วก็คณะครูอาจารย์นะครับโรงเรียนมันคอดอนแขนด้วยที่สนับสนุนน้องอาอายสกุณาพรเทิงเรียนเทิงล่ำไปน้ำนะครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาช่วงนี้ขอ
เดี๋ยวจ้าพ่อ
เนี่ยจะกลูก
ช่วงนี้ หน้าหนาวแล้วแม่แม่ดูแลเจ้าของด้วยจ้า อีหลาก็เป็นไข้บ่ทันได้เศร้าอยู่จ้า ห่มผ้าหนาๆอย่าปล่อยให้เจ้าของเป็นหวัดเด้อจ้า อย่าซื้อเลขหลายเด้อจ้ามันเปลียงเงิน
เดี๋ยวสิลงไปยุ้ยแม่นะครับผมเดี๋ยวขอเวลาพี่น้องจักหาหน้าที่นะครับเนื่องจากว่าวันที่ยี่สิบห้านะครับผมพฤศจิกายนนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของนกแล้วก็วันที่ยี่สิบพฤศจิกาเป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกสาวนะครับก็เลยมาจัดพร้อมกันใส่บุญกฐินสะดอกนะครับให้พี่น้องนะครับผมมือนี้นะครับอวยพรในใจซอยในเด้อให้หัวหน้านกวิทย์หนีเร็วๆหวังสิเด้อพี่น้องเด้อ
เออวิทย์กับวิทย์น้ำกันนั่นล่ะบ่วิทย์กับบ่วิทย์น้ำกันเท่านั้นละเฮา
เออ จะตื่นหรอตีแม่
<laughs>
ผู้เบาบันคอใหญ่จะได้มาม่อมเหล่าแม่ข่อยคักกระดอกกระเดียแต่
อีหลีล่ะ
สภาพย่าดูไม่น่าดูเลยอะ ย่าหน้าโทรมจังเลยคะ <laughs>
อีหล่ะครับ
ไม่น่า เราเราไม่น่ามีตอนรถแห่เลยเนาะ
อืม
สภาพไม่ได้เลย อย่าซูมมาสิกล้องแหม อายบ้านอายเมียงเขา
เราบ่ได้ท่าแป้งอย่าซุ่มมาใส่หนาแล้วเด้อ
เออ
อาจารย์โต้งเอ้ย ขอบคุณของขวัญจากพี่โต้งนะครับทีมงานเถิง Channel นะครับผม ครับ ทุกๆทีมงานก็มีของขวัญมาให้หมดแล้วนะครับ
อ่า ขอให้ขึ้นแต่เค้กนะครับคนอย่าขึ้นนะครับ
ปาดมือนี่เค้กเขาขึ้นแบบระบบไฮดรอลิกตีแม่
พี่น้องเอ้ยบัตรสีเมียมาเอาพลกรพลกรพลกรเด้อ
แม่มึง โอ้ยนะครับขออนุญาตเกิดจากมือได้เด้อพี่น้องเลย เหตุงานมาเมียเมีย
เธอ
ฮะ
เธอเห็นเค้กฉันไป
ใส่ล่ะ
พูดอาจจะเห็นว่า
โอ้ยเป็นไงหนูกระดาษจะไม่ยังสัว
ยืนคู่เนาะว่าเป็นยืนหนึ่งเนาะ
ตากล้องยังมาจับเค้กได้ก็อยากอาย เค้กจะได้ขึ้นเป็นรูปนั่นเดี๋ยวนี้แม่
ฉันคือพ่อว่าหกโมงเช้าเนาะสูเห็นบ่เปีย
โอ้ยเนาะ
เอารูปใดดีเนาะรูปใดดีเนาะฉันว่า
จะมาเตรียมพร้อมไว้เนาะ
บ่แม่นกับหกโมงเช้าฉันหารูปบ่พอว่าฉันเอารูปใด
บอนี่ซุ่มเอาเค้กมันบ้างนี่แม่
เออนั่นแหละจะอีหยังดิ
อืม
อย่าว่าเผา
แฟนครับ
เบิ่งหมอลำฟรีเบิ่งยามใดก็ได้ตัวพี่น้องแม่นบ่
แฟนคลับเพิ่นสื่อมาให้หลายครับให้กำลังใจ
เออใจเย็นครับใจเย็น
แม่เจ้าบาบานเฮาสิอยู่หอดสอดแจงบ่เจ้าบา
บอสนก
อีหยังก่อ
เจ้าว่าไทยบ้านคอสิอยู่หอดสอดแจงบ่
แจกบ่แจกขอยบ่ได้เงินในหมอลำฟรีแหม เงินบ่ได้เสียจักบาทเอาติเอาแต่สินางเบิ่งได้เดิน น้าแม่เนาะ
แม่แล้วว่าอย่าว่าบ่ได้เสียนะก๋วยติ๊บปัญหาพันเหรอว่าซั่นแล้วมา
<laughs>
โอ้ยวัยรุ่นกะหลายมื้อนี้
เออ บักลาไว้รุ่นจะตีกันเด้อลูก ผู้ใดตีกันแม่ติจับมากกับเทยสี่จักบาทเด้
บอสโนครับ บัตรพิเศษกับมี่ได้ครับ
ใส่ครับ
ทั้งหอระฆังหมดครับ
เออเลิศ คือดีแท้
ครับบัตรพิเศษครับ
เมื่อนี้ทีมงานเฮาทุกคนนะครับ
โอ้ยเนาะ
ก็คือ อ่าร่วมใจกันเป็นวันเกิดบอสนกนะครับ
ป้า
ทุกคนก็ไม่ได้รับค่าตัวเนาะครับแต่กูอยากรู้ว่ากูสิได้ค่าเครื่องเสียงมานี่
บ่ใช่
<laughs> เพื่อกันตีขึ้นยังไง
คือกันเบิด
เออฟังไว้เด้ออาจารย์โนเด้อ
แม่ตั้งแต่ข่อยเจ้าของมันเกิดยังบ่ออกคาโตเลยมื้อนี้
โอ้ยหาปะเอ้ย
เอา
หมาก็บอกเป็นออกแบบนี้ ก็ใช่เนาะครับ
วันนี้ขอบคุณทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่แม่พอบานสะบ้านเมืองนะครับคุณอ่า
ครับ
ท่านนายอำเภอบ่ได้มานะครับแสดงความเสียใจนำเพราะว่าภรรยานะครับของของท่านนายอำเภอเสีย
ครับ
นะครับก็เลยบ่ได้มานะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับท่านนายกรองนายกนะครับแล้วก็คุณพ่อกำนันนะครับผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่บ้านเลยนะครับแล้วก็ทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้บริหารหมู่บ้านนะครับคณะกรรมการการจัดงานที่รวมแรงรวมใจกันจนว่าเกิดงานกฐินอันยิ่งใหญ่ในมือนี้ขึ้นพร้อมขอบคุณที่ไปนำหารถไถมาแก้กองกฐินให้นกพงศกรเด้ออีพ่อเด้อ
นี่ครับ ครับ โอ้ยเฮ็ดดีเฮ็ดดีครับ
นะครับขอบคุณแม่บ้านที่ไปเอผางามๆพร้อมขอบคุณแม่ครัวพร้อมเด้อขอเสียงแม่ครัวนะครับ เอาคือว่ามีสิบสองคนหนึ่งมาห้องดังแท้
ครับ ปีนี้นกพงศกร
<laughs> ครับ
สร้างบุญสร้างกุศลนำนะครับรวมเฮ็ดบุญกองกฐินนะครับถวายพระพุทธรูปเพื่อเป็นบุญบารมีกับเจ้าของเพื่อกับทีมงานนะครับก็ยังได้กะ อันฝากแม่ขาวนั่งสวดนั่ง นั่นเด้อพี่น้องนะครับหลวงพ่อมุ่นนั่นแหละนะครับ
เอาสิ
เออ วันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของบอสนก อายุขึ้นเลขสามเราได้ละ
ครับขอบคุณนะครับยี่สิบสี่กับยี่สิบแปดแล้วนะครับวันนี้
โอ้ย
พ่อบ่ยอมรับอายุเจ้าของเลยอ่ะ
นานเห็นบ่ล่ะ พ่อพยอมรับอายุเจ้าของ อีกก่อนหนึ่ง Happy birthday to you.
อาจารย์ครับ
Happy
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
Happy
Birthday, Happy birthday, Happy birthday to you อาจารย์
Birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
to you. Happy birthday to you.
เออ
Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
มาอีหลาเป่าซอยพ่อป่ะเนี่ย
ขอร่วมส่งกำลังใจให้บอสนกมีความสุขมากๆนะ ขอเสียงปรบมือจากพี่น้องนะคร
ครัับขอให้บอสนกกับน้องอาอายนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็มีความสุขมากๆนะครับ
บ เธอเป่าเป่าเค้กให้ฉันเนี่ยถ้าเห็นเค้กฉันไปเธอต้องเห็นเด้บ่ได้เธอต้อง
ข่อยงามก็เจ้า จะได้จะเอารูปแต่งหญิงมาขึ้นใส่กันเนาะ
เอาบ่ได้เนี่ยมันต้องยืนคู่ได้ยืนหนึ่งมันยืนหนึ่งบ่ได้มันต้องยืนคู่นี่หลี
โอ้ยกระโลกไปเป่าทั้งรางก็ได้ดอกคือ
โอ๊ยเป่าซอยเนี่ย เอาเป่าซอยเนี่ยแม่ เดี๋ยวเค้กเราขออนุญาตไปถ่ายรูปข้างล่างนะครับ มันจะเสียเวลาพี่น้องมวลนะครับผม
โอ้ยตายวินเดอร์
แล้วก็ขออนุญาตไปขอบคุณมาลัยด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็
ขอบคุณเค้กจากทุกคนนะครับอ่านอ่านบออ่านข้างล่างครับเออ
ขอบคุณครับอีละของไผ่หน่อยของไผ่ของก่อนผู้ใดของใครครับ
โอ้ย อันนี้ กล่อง
ต้องเปิดนะครับ
กะทิห้องโตตัวที่ว่า
ของเฮาตีเซียว
เออเอาเลยหมอวางมือหักละ
ของของเฮาตีนุ
เอาเลยนกของตัวละเข้ามา
อีเดี๋ยวนี้บ้าเดี๋ยวลูกไอ้
เอาอยู่ครับแบบครับจะจะแบบ
ไปไหมลูก เดี๋ยวเฝ้าเขาจะไม่
ครับแบบครับแบบครับครับ
โอ้ยเนาะ
เอา เอาเอาเอา
โอ้ยน้องมาเป็นระเบิดไหมล่ะขอบคุณคร
ลูกับางอันนี้นิสัยคือกันไฮสูแลนคุมเงินปัดคุมอย่างเว้ยโอ้ขอบคุณมากๆนะครับนี่
บ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยแม่
ครับ
ขอบคุณของขวัญสุดพิเศษในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณรถบ้านจากแม่พลอยแม่ปุ้มด้วยนะครับ
ขอบคุณรถบ้านจากแม่พลอยครับ
อ่า ปีที่แล้วให้รถตู้ ปีนี้ให้รถบ้าน
ครับ
ปีหน้าแม่คือเสียหายคฤหาสน์นกเนาะแม่เนาะ
เออปีต่อไปแม่สิขี่เสียงบินให้ดอกลูก
<laughs> ขอบคุณมากๆนะแม่ครับ ที่อยากให้ลูกอำนวยความสะดวกให้ลูกไส้นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ ใครจะรู้ว่าชีวิตการเป็นหมอลำมันลำบากลำบากบักคักพี่น้องนะครับคือบ้านบางบ้านเนาะครับเจ้าภาพปิดน้ำลัดตีหาไปขี่ใส่พระเจ้าว่าเอาขึ้นเบิง
ขอบ ครับ
เออ
อีหลี
คันที่ว่าจังสัน
กอกล้วยดิ
เดี๋ยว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 คันว่าจังสันลูกน้องขออาศัยไพ่เพิงในเด้อ
ฮะ นั่นเห็นบ่ล่ะผู้ใดเดี๋ยวเข้าห้องน้ำปั๊บไผสิเป็นผู้ไปปล่อยทิมไปถามดู
<laughs>
เขาได้อยุดอกครับ ขี่ได้เงี้ยวได้หามตดครับ
นี่แหละครับมันเลยเป็นอย่างที่ชีวิตของการเป็นหมอลำมันลำบากนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็น หัวหน้าวงเอาเอาบอกซื่อๆซะมีมีสื่อมีเสียงจากน้อยจากนกพงศกรเป็นนางขี่ก็ยุกก่อกล้วยมันบ่คือได้พี่น้องนะครับ นะฉะนั้นแล้วนะครับขอบคุณแม่พลอยที่เข้าใจชีวิตการเป็นหมอลำของลูกๆนะครับเหตุให้มื้อนี้แม่ต้องตัดสินใจนะครับซื้อนะครับ รถบ้านให้กับบอสนกพงศกรนะครับขอเสียงปรบมือให้กับแม่พลอยอีกครั้งหนึ่งคร
ครั
บั
บ
โอ้ กูซื้อรถตู้ไม่เห็นยังวะใครกูมานอนนี่ละก็แล้วเด้กูว่า รถฟรีไหม
ขอบคุณลงท่านทุกๆล่วงพร้อมเด้อนะครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตอ่า
ครับ